ส่งนะครับนักกีฬาพร้อมศูนย์ศูนย์ ช่างตั้มได้แต้ม หนึ่งศูนย์
ไอโอ๊ตไอโอ๊ตไอโอ๊ตนั่งตรงนี้ลูกกับกับเทศนั่งตรงนี้เลยดูเลยดูเลย
ช่างตั้มได้แต้ม
เออนั่นแหละ
ศูนย์สอง ช่างตั้มได้แต้ม สามศูนย์ ช่างตั้มได้แต้ม
ไอโอ๊ตฟ้าเธอเราไปไหนไอโอ๊ต
ศูนย์สี่
เอาเดี๋ยว
เห็นป้าเธอว่ากลับบาท
เข้ามาที่ละ
ช่างตั้มได้แต้ม
ตามตะกร้อ เจอเจอฝั่งโน้นนะลูกดูฝั่งโน้น
ห้าศูนย์
เชียร์ตะกร้อได้ป้าไม่ได้เชียร์มวย
ผมคิงครับ ได้แต้ม แป๊บนึงนะครับจังหวะลูกทำนะครับแล้วมันกระเด้งครับ โดนน้องชายนะครับ
ปลาเธออยู่ฝั่งโน้นปลาเธอ
โอเคครับ หนึ่ง ห้า ช่างตั้มได้แต้ม หก หนึ่ง ผมเข่งได้แต้ม สองหก ห่มเคงได้แต้ม ผาทินบอกรับจบครับ หกสาม สร้างตั้มได้แต้ม สามเจ็ด
กล้องกล้องได้แพ้แล้วกล้องเอาอยู่บ่นี่ แพ้ลางขามปีตัวเดียว เอาอยู่บ่กล้อง
ช่างตั้มได้แต้ม
นี่ก็ปลานี่
เอาแยะ อุ้ย
แปด
อีกสองปีก็ได้เงินเดือนคนแก่เลยขี้มาใส่ปลาดิแหละ
สาม
ได้
ช่างตั้มได้แต้ม สามเก้า ช่างตั้มได้แต้ม สิบสาม
ผมเฮ็ดคือเพิ่นนี่ยานข้อหักอยู่ว่า ลอกแรกของเพิ่นครับ
ผมเค็งได้แต้ม สี่ สิบ ช่างตั้มได้แต้ม สิบเอ็ดสี่ ห่มเค็งได้แต้ม ห้าสิบเอ็ด ห่มเค็งได้แต้ม สิบเอ็ดหก ห่มเค็งได้แต้ม เจ็ดสิบเอ็ด
หนึ่งแตกเว้ยหนึ่งแตกเว้ยอ้าวอ้าว
ห่มเค็งได้แต้ม
ก็ได้คุยให้รุ่นเหรียญฟังอยู่
เห็นเห็นแต่หมูแตกหนึ่งแตกเว้ยเห็นหนึ่งแตก
สิบเอ็ด แปด ห่มเค็งได้แต้ม เก้าสิบเอ็ด ช่างตั้มได้แต้ม สิบสองเก้า ห่มเข่งได้แต้ม
หน้าตึงหน้าตึง
สิบสิบสอง ช่างตั้มได้แต้ม สิบสามสิบ
บ่ได้เตะวัดมือเนาะ
ช่างตั้มได้แต้ม ผู้เล่นห่มเข่งนะครับแต้มเดียวเกม สิบ สิบสี่ เกมนักกีฬาเปลี่ยนแดนครับ ผลการแข่งขันเซตแรกนะครับช่างตั้มนะครับ
ผมพูดเรื่องจริงป๋าได้แชมป์จริงๆนะนี่
ปืนบางปืนบางปูน
หนึ่งศูนย์
อ๋อเพราะผมบอกว่าป๋าได้แชมป์สูงอ่ะ
เออ
โอ้อยู่เว้ย
ไงเป็นไง
ห่มเข่งได้แต้ม ศูนย์สอง
ปักเข้าไป
เด้
เอาคืน
ห่มเข่งได้แต้ม
ไม่ใช่จริง
สาม
โอ้ยแห้งแล้วดีแห้งแล้วดีหลาย
ศูนย์
ใช่ บ่เป็นแห้งดีมันเหลี่ยมยืนเขาเนี่ย
ช่างต่ำได้แต้ม
นั่นแหล้ว ยืนได้หลาย
คุมคนเดียวนะ
ยืนได้หลายเกมอะนะ
ข่อยตีกับเราจนเราบ่ให้ข่อยตีนะ
หนึ่งสาม
เหลี่ยมให้สี่สิบข่อยสามหาสามหกให้รู้ไปเตะรู้แต่กี้
อืม
บาดนี้เตะไปที่มาสู่เสือบสู่ข่อยบ่ได้ว่ามันเตะนำเพิ่นว่า
ตีหัว
เตะโดดแล้ว
นี่ โอ้ยตีหัว
ช่างตั้มได้แต้ม
โอ้ยหนึ่งสุดยอดจริงนะประเทศ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้
อืมเอา
ผมไม่รู้เรื่อง
ก็มันตีหัว
ผมไม่รู้เรื่องครับโน่นคนรู้เรื่อง
สามสอง
โน่นคุณหมอ
ยกแล้ว โอ้โห โอ้ยกซ้าย
ห่มเข่งได้แต้ม
ขนาดเหลี่ยม
นั่งก่อน จะรีบไปไหนนั่งก่อนนะ
ขนาดเหลี่ยมหัวดีแห้งว่ะสมเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุทินนี่ที่เหลี่ยมหัวดีแห้ง
สอง สี่ หุ่มเข่งได้แต้ม
เตะ บ่ท่านผ่าแต่ว่าลูกปลาลูกนั่นนะผ่าลูกเดียวหั่น มั่วหน่อย
ผ่านไปปั๊มเป็นสองแต้มหมดเลย
มันเปลี่ยนเลย
ห้า
มันไปกลับรถไหม
สอง
อืม
ถ้าผ่านลูกหนึ่งนะ
ช่างตั้มได้แต้ม
มามาลูกมามา
มาไหม
ขึ้นเตะสุดยอดเลยอ่ะป๋า
สามห้า
เอาประเทศไม่ได้ไลฟ์สดบอกทำไมขยับไปขยับมา
เอาหัว กินให้เตะแบบ หมดภารกิจแล้ว
หุ่มเข่งได้แต้ม
งานหนาว่ากันไหม
สาม
โอ้สุดยอดป๋า
อุ้ย
ช่างตั้มได้แต้ม สี่หก
อู้เสิร์ฟแรงแท้
หุ่มเข่งได้แต้ม
อู้เต็มแปรเลย
โอ้ยี่ม่วงนี่เขามอดนี่คือว่าสุดยอดแล้ว
เจ็ด สี่
บ่แม่นมวย
ยก
บ่แม่นว่าบ่แม่นมวยนอก
โอ้ทำตามเขาอีก
ช่างตั้มได้แต้ม
ยานได้เรื่อย
ห้าเจ็ด
โทรศัพท์ไม่ได้เดี๋ยวมันโดน
ไม่เอ้าไหนว่าป๋าเจ้าของร้านโทรศัพท์เนาะมาเปลี่ยน
กลัวกลัวขากล้องหัก
โอ้โห
เฮ้ย
ว้าว
ระวังระวัง้
ได
ไต่ลูกไต
อุ้ยทำไมมัน เกือบ
ช่างตั้มได้แต้ม
ท่านเตะเมื่อกี้ก็ลงทำเจ็บมือ
สะบัดด้วยเดี๋ยวคุณหมอมันจะปั่นเลยนะ
ลูกลูกปั่นใช่ไหมครับ
เออก็จะสะบัดปั่น
โอ้ถึงนี่มันมองปั่นปุ๊บไป ถ้ามองตรงๆเซตเนาะ
เจ็ด หก ช่างตั้มได้แต้ม
บอก ป๋าเธอว่า
เจ็ดเท่า ป๋าเจ็ดเท่าอ่ะ
เออยาวเลย
ครับยาวเลยป๋า
เจ็ด เท่า
รับรับทางนู้นรับมาป๋า
โอ
โอ้โห
้ย
อันนี้ลูกอันนี้ลูกหากินแล้วนี่
ช่างตั้มได้แต้ม
พ่อใหญ่ทิ้งเงืด
เจ็ด แปด
โค้งอ่ะ
เอาขึ้นเอาขึ้น
เฮ้ย
โอ้โห
เอา
ผมเข่งได้แต้ม
เอา เป็นไปได้นะคุณหมอ
เนาะ
อืม
อ่าล็อกซ้ายเราเมื่อกี้ก็พอ
มันก็
แต่มันมันแต้มต่อแต้มนะ
ดีฟังเนาะ
อืม
แปด
ผม
เท่า
ไล่
โอ้
ออก
ลูกออก
เอาไอ้ลูกปั่นโค้งอ่ะ
ผมเข่งได้แต้ม
ดูมันเราได้อยู่
เก้าแปด
เอาขนาดนั้น
บล็อกบล็อกบล็อก
โอ้โห
ช่างตั้มได้แต้ม
ใครจะไปเกี่ยวแบบนี้
เตะขนาดนี้น้องฟ้าเนาะ
ใครจะไปเกี่ยวเบนซ์แบบนี้
อืม
ป๋าถือไงครับดูถูกป๋า
นเลย
ป๋าเธอป๋าเธอเด้ไป
เก้าเท่า
<laughs> ปะเธอยกมือปะเธอยกมือ
โลด มีแต่ป๋าเธอกับ
เธอนะครับ
ทำไม
ป๋าเทพเท่านั้นเกี่ยวได้
อย่าให้ถึงมือป๋าเธอนะครับเอาเอากันอีกแล้ว
อู้
ช่างตั้มได้แต้ม
อย่าให้ถึงมือป๋าเธอนะครับ
หนึ่งเสือแบบนี้ก็แย่สิลูก
ปะเธอยกมืออย่างเดียวเลย
อืม
อ่
เออ
เก้า
า
สิบ
เออ
ลูกออกครับ
แต่ว่าไม่เป็นไร
ช่างตั้มได้แต้ม สิบเอ็ดเก้า
สองทุ่มกว่าพอดีเลยปะ
นี่ลูกหากิน
โอ้โห
เอ้ยไปกินแหละ
หมเคงได้แต้ม
เยี่ยมบักแต่เยี่ยมเพื่อนหรอก
เป็นตาแซบ
สิบ สิบเอ็ด
เป็นตาแซบ ไปกิน
ปากกันไป
เออเป็นตาแซบ
ช่างตั้มได้แต้ม
เรียบเรียบบักแต่ก็เรียบบักโม่
โอ้ยสุดยอดแล้วลูก
เฮ้ยกูเป็นตาแซบ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับให้รถคันนี้ไปครับไปครับ
เซฟนักกีฬาแท้กรรมการเนี่ยฮะ
โอเคครับ
ดีดีถือเก้าได้ถือเก้า
สิบสองสิบ
เซฟนาฬิกา
จากมาจากฟีฟ่าเลยเนี่ย
โอ้
เซฟกีฬานักกีฬาของประเทศ โอ้
ผมเข่งได้แต้ม
เซฟนักกีฬามากเลย สุดยอดครับ
เอาไปว่ามาบักโตเด่นหน่อยใจ
สิบเอ็ด สิบสอง
โอ้เมื่อนั่นเอ้ยทางกรรมการเนาะ
ปล่อยว่าอาจจะจะบ่ผ่านเลยนะ อืมแต่แต่ก่อนมีบอกนี่คือบ่ผ่านเลยอันนี้มันบ่มีบอก
ติดีมาก
ช่างตั้มได้แต้ม
เชื่อนะป๋า
นะ
เชื่อนะ
รถหน้าเอามีบล็อกเนาะฝาเนาะ
อันนี้ปืนบางปูอันนั้นเบนซ์
หมอม
มันมันถึงเหนื่อย
สิบสามสิบเอ็ด
ถ้าถ้ามีถ้ามีบล็อกนี่จะเหนื่อยมากกว่านี้นะเอามีบล็อกเลย
ขยบแล้วเข้าจุดเหมือนเดิม
นั่น
โอ้
ใส่ละใส่
โอ้โห
ช่างตั้มได้แต้ม
เกมเป็นลาย
ผู้เล่นหมเคงนะครับ
สุดยอดนะป๋า
แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ด
เอวดีไปเลย
สิบสี่
ว่าป๋าแชมป์ไปแล้วผมบอก
ฮะ เรียกผู้สาว
นั่นยก จบเกม
เกม ได้แชมป์แล้วนะครับ
ได้แชมป์แล้วครับ
นักกีฬาสองทีมครับสัมผัสมือครับ
ปลาไก่ปลาไก่ไปไหนปลาไก่
ได้แชมป์แล้วครับก็ผลที่ออกครับเป็นช่างตั้มนะครับ คว้าแชมป์ไปครับรายการนี้ครับแล้วก็